ปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้ง งาน Bangkok halal สองพันสิบเจ็ด ฮาลาล Tourism สี่จุดศูนย์ วันศุกร์ที่ สิบ เสาร์ที่ สิบเอ็ด อาทิตย์ที่ สิบสอง และจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ศกนี้ ณ ลานพลาซ่า สนามกีฬาหัวหมาก การกีฬาแห่งประเทศไทย สี่ วัน สี่ เวที ประธานพิธี สี่ ท่าน และนวัตกรรม Bangkok halal สี่จุดศูนย์ Main Stage YATEEM Stage Fun Park และเวทีสัมมนาพลเอกสมโภชเงินเจริญ ที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่ สี่ ประธานจัดงาน ประธานพิธี สี่ ท่าน วันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ คุณกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬา วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คุณสุพนัท ศิรันทวิเนติ เลขาธิการสอบต วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พลโทปิยวัฒน์นาควานิช แม่ทัพภาคที่ สี่ ร้อยตำรวจเอกพรชัยวยศิลป์ ประธานมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ประธานอำนวยการ อิ่ม อร่อย กับมหกรรมอาหารฮาลาลนานาชาติกว่าพันเมนู ชม ช็อป กับคาราวานสินค้ามุสลิมตระการตา สนุก ชิล เพลิน กับเครื่องเล่นสำหรับเด็กอลังการ วันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ เริ่มงาน สิบห้า นาฬิกา ณ เวทีสัมมนา พบกับการเสวนาเรื่อง ความสำคัญของมาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพผู้ประกอบอาหารฮาลาล กับการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และกิจการบริการของประเทศไทยโดยคุณสุภัทราเข็มทอง ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตและบริการสายการบิน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เชฟจำนงนิรังสรรค์ นายกกิตติมศักดิ์สมาคมเชฟประเทศไทย ดรนพดล ปิยะตระกูล รองผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ คุณไพศาลพรหมยงค์ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ สิบหกนาฬิกา ณ เมนสเตจ พบกับโต๊ะครู สี่จุดศูนย์ โดยอาจารย์ซอฟวานมะลิวัน หลังจากนั้นติดตามรายการจับข่าวคุย โดยอาจารย์อมัดก็พิทักษ์ คอลิดปู่ทอง และนาซาอีเรืองปราด และพบกับการแสดงความสามารถของเด็กนักเรียนอนุบาล จากโรงเรียนบางกอกศึกษา ณ เวทีฟันปาร์ค หลัง สิบแปดนาฬิกา เสียงอาซานจะดังกึกก้องทั่วราชมังคลากีฬาสถาน การกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้ศรัทธาทุกคนจะมุ่งหน้าสู่การเข้าเฝ้าอัลลอฮ์อย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นพิธีเปิดณเมนสเตจจะเริ่มต้นขึ้น ประธานพิธีกล่าวคำปราศัยพร้อมเปิดงาน ต่อด้วยการปาฐกถาพิเศษ สร้างมูลค่าการท่องเที่ยวด้วยฮาลาล โดยรองศาสตราจารย์ดรวินัยดะห์ลัน ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบกับกิจกรรมแซววาที หัวข้อฮาลาลทัวริสต์ สี่จุดศูนย์ ระหว่างโรงเรียนอิสลามสันติชน และโรงเรียนบางกอกวิทยามูลนิธิ ณ เวทีฟันปาร์ค ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ เมนสเตจ เสวนาสร้างมูลค่าเชฟด้วยฮาลาล โดยเชฟจำนงนิรังสรรค์ นายกสมาคมกิตติมศักดิ์สมาคมเชฟไทย นางสาวชนาทิพย์จันนู ผู้อำนวยการสำนักรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ อาจารย์ไพศาลพรหมยงค์ กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อาจารย์อัชอารีเรืองปราช ประธานกำกับนโยบาย YATEEM TV ดำเนินการเสวนา และพบกับ ยี่สิบ ปีของศรัทธาชน โดยผู้แทนมูลนิธิศรัทธาชน ร้อยตำรวจเอกพรชัยเวียสิน คุณอับดุลรอซีสุวรรณดี คุณมนตรีสมานวนิช คุณคอลิดปู่ทอง คุณนายอีมวงเกษร ดำเนินรายการโดยอุมัตเสมาชัย พลาดไม่ได้ ปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้ง ในงาน bangkok halal สองพันสิบเจ็ด ฮาลาลทัวริซึม สี่จุดศูนย์ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ศุกร์นี้ เสียงอาซาน เสียงกุรอาน จะดังกึกก้องทั่วราชมังคลากีฬาสถาน อิ่ม อร่อย กับมหกรรมอาหารฮาลาลนานาชาติ กว่าพันเมนู ชม ช็อป กับคาราวานสินค้ามุสลิมตระการตา สนุกชิล เพลิน กับเครื่องเล่นสำหรับเด็กอลังการ รายได้จากการจัดงานเพื่อสนับสนุนสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YATEEM TV สถานีปลุกศรัทธา สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ พบกันณลานพลาซ่า สนามกีฬาหัวหมาก การกีฬาแห่งประเทศไทย กับงานที่ทุกคนรอคอย ห้ามพลาด อินชาอัลลอฮ์